สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำผัดหมูใส่เห็ดฟางนะคะทุกคน ตอนแรกก็ตั้งกระทะให้เดือดเลย นะคะรอกระทะให้เดือดเสร็จแล้วใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะ ก็ผัดผัดจนหอม แล้วก็ใส่หมูชิ้นที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปผัดจนพอสุก นะคะ แล้วก็ปรุงรสได้ตามใจชอบด้วยนะคะ ใส่ รสดี ใส่น้ำตาล นะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่น้ำลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดจน ได้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เห็ดฟางลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยด้วยนะคะ จะได้อร่อย พอสุกแล้วก็ได้กลิ่นแล้ว แล้วก็ชิมแล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ